สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะคะวันนี้พบกับดิฉันสาวิตรีบุญครองค่ะซึ่งวันนี้นะคะมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันรวมถึงได้เป็นหนึ่งในกิจกรรมนี้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสำหรับกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาญจนบุรีค่ะท่านแรกค่ะได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะท่านชำนาญชื่นตาอีกหนึ่งท่านค่ะท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาค่ะท่านนายแพทย์รักพงษ์เวียงเจริญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ในส่วนของกิจกรรมนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าคะในส่วนกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรบ้างคะท่านคะ
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นโครงการที่จัดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
โดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดขึ้นพร้อมกันซึ่งต่อเนื่องมาเป็นปีที่แปดนะครับ เพื่อเป็นการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีนะครับที่ท่านเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชน ชาวไทยนะครับและทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์หลักอยู่สามประการนะครับประการแรกก็เพื่อ เฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนะครับที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนชาวไทยนะครับและทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ในการออกกำลังกาย และ ทรงมีพระเมตตานะครับแผ่ไพศาลแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างไม่เลือกชั้นวรรณะและเชื้อชาตินะครับ ซึ่งท่านได้พระราชทานรถต้นแบบรักษาอัมพาตเคลื่อนที่นะครับสำหรับนำไปใช้ประโยชน์และเป็นรากฐานในการให้บริการ ทั่วประเทศนะครับครับสำหรับ วัตถุประสงค์ประการที่สองนะครับเพื่อให้ประชาชนประชาชนชาวไทยนะครับได้ตระหนักและก็ให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะครับโดยได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายนะครับเช่นการเดิน การวิ่งหรือปั่นนะครับซึ่งถ้าดำเนินการต่อเนื่องเป็นประจำจะทำให้สุขภาพดีห่างไกลจากโรคนะครับ ประการที่สามนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองนะครับ วิธีการป้องกันและการเข้าถึงการรักษาให้กับประชาชนทั่วประเทศนะครับ เป็นการลดอัตราพิการและอัตราการเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ ก็คือวัตถุประสงค์ในส่วนของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นทั้งวัตถุประสงค์ในเรื่องของการเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็เป็นการป้องกันโรคการให้ข้อมูลความรู้ต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะทางนี้ทางด้านท่านรองนายแพทย์คะสำหรับกิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรมที่จัดเหมือนกันทั่วทั้งประเทศ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะท่านคะ
ครับกิจกรรมสำคัญนะครับก็มีหลายอย่างนะครับที่สำคัญอย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้เรียนไปแล้วนะครับก็คือกิจกรรมเดินวิ่งปั่นนะครับซึ่งจะจัดพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีก็มีผู้สมัครเข้ามาแล้วนี่นะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนเศษนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเรียกว่าส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับในวันนั้นนะครับพร้อมกันทั่วประเทศนะครับซึ่งนอกจากมีกิจกรรมการเดินวิ่งปั่นแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมการออกกำลังกายต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน
ค่ะ
นะครับโดยบันทึกกิจกรรมการออกกำลังกายผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซี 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 นะครับซึ่งสามารถจะบันทึกผลได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อเป็นการรวมใจกันในการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคสโตรกนะครับหรือโรคหลอดเลือดสมองครับนอกจากนั้นนะครับยังมีนิทรรศการอันให้ความรู้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมในเรื่องของพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายและการส่งเสริมในเรื่องของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะครับแล้วก็ความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะครับซึ่งสามารถไปชมได้นะครับทุกจุดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีนิทรรศการนี้นะครับในจุดที่จังหวัดกำหนดโดยที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจะกำหนดจัดที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาถึงวันที่ สามสิบ ตุลาเลยครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าจะมีกิจกรรมผ่านแอปพลิเคชันด้วย ลักษณะของการร่วมกิจกรรมตรงนี้สามารถทำได้ยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็สามารถดาวน์โหลดนะครับผ่านใน App Store หรือ Play Store นะครับในในโทรศัพท์ที่ท่านใช้อยู่
ค่ะ
นะครับเรียกก็พิมพ์คำว่า ซี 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 เข้าไป
ซีซี
นะครับ
ซี นะคะท่าน
ครับแล้วก็จะปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับในการลงทะเบียนนะครับแล้วก็เริ่มบันทึกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งหรือการปั่นนะครับแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนว่าท่านอยู่จังหวัดอะไร
ค่ะ
นะครับจะได้ดูว่าจังหวัดไหนนะครับมีความสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพของจังหวัดนั้นนะครับก็สามารถจะบันทึกและจริงๆแล้วในส่วนกลางเองเนี่ยก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับจังหวัดที่มีผู้เข้าร่วมออกกำลังกายนะครับผ่านแอปพลิเคชันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะลักษณะของการออกกำลังกายหมายความว่าจะต้องออกกำลังกายในวันนั้นวันเดียวหรือว่ามีลักษณะของการสะสมยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็สามารถสะสมมาเลยครับคือสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วครับแล้วก็ทำการลงทะเบียนแล้วก็บันทึกการออกกำลังกายของท่านนะครับจะเป็นการเดินการวิ่งหรือการปั่นจักรยานก็ได้นะครับตามระยะที่ท่านได้ทำนะครับก็จะสามารถคำนวณออกมาเป็นแคลอรี่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การออกกำลังกายนั้นนะครับสามารถจะควบคุมแคลอรี่หรือว่าเผาผลาญแคลอรี่นะครับให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงได้อย่างไรครับ
ค่ะ ตอนนี้กาญจนบุรีสมัครมาแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนตรงนี้เรายังเปิดรับสมัครได้ถึงขั้นไหนคะ
ครับ
มากน้อยขนาดไหน
ในแง่กิจกรรมนะครับก็กิจกรรมการวิ่งนะครับก็น่าจะอยู่ในการรับสมัครผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าท่านสนใจนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถจะมาเข้าร่วมได้นะครับในวันที่สามสิบนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเตรียมชุดวิ่งของท่านนะครับที่เป็นโทนสีขาวหรือสีเหลืองนะครับให้
ค่ะ ค่ะ
ให้เข้ากับแนวแนวทางการดำเนินงานนะครับเป็นทีมเดียวกัน
ค่ะ
นะครับก็เริ่มวิ่งได้ตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ พื้นที่ในการวิ่งก็บริเวณเริ่มสตาร์ทที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับ
ท่านรองคะทีนี้ในวันกิจจัดกิจกรรมค่ะ จะต้องมีจำนวนคนที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก ตรงนี้เรามีการเตรียมในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการดูแลพี่น้องประชาชนไว้อย่างไรบ้างคะท่านคะ
ครับ ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับจะมีกิจกรรมเดิน สามจุดแปด กิโลเมตรนะครับไปตามเส้นทางถนนแสงชูโตไปถึงตลาดชุกกระโดนแล้วก็วกกลับมาจบที่ศาลากลางครับในกิจกรรมที่สองก็คือมีการวิ่งนะครับมีการวิ่งประมาณสิบกิโลนะครับก็ไปตามถนนแสงชูโตนะครับไปถึงหน้าสถานีตำรวจนะครับเลี้ยวซ้ายไปที่ศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็ผ่านไปตามถนนเรียบ แม่น้ำแม่กลองนะครับ
ค่ะ
คือผ่านสกายวอล์กนะครับแล้วก็วกเข้าไปที่ ป่าช้าฝรั่งนะครับไปถึงตลาดนัดเจเจก็วกกลับมาตามถนนแสงชูโตมาสิ้นสุดที่ศาลากลางนะครับมีสองกิจกรรมคือเดินแล้วก็วิ่ง
ค่ะ
ถึงที่ท่านคุณหมอได้ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่ว่ามีผู้สมัคร หนึ่งพัน หกร้อย คนเศษนะครับแต่ในวันนั้นนะครับเราเปิดกว้างนะครับท่านที่ไม่ได้สมัครก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมจะเลือกเดิน
ค่ะ
สามจุดแปด กิโลหรือจะ เลือกในการวิ่งนะครับสิบกิโลก็ได้
ค่ะ
ซึ่งทางคณะกรรมการจัดงานนะครับก็เตรียมนะครับในเรื่องความปลอดภัยโดยทางเจ้าที่ตำรวจนะครับดูแลในเรื่องความปลอดภัยเรื่องการจราจร สำหรับเรื่อง อำนวยความสะดวกอื่นนะครับเรื่องน้ำเรื่องอาหารแล้วก็เตรียมไว้ สำหรับรองรับคน สองพัน กว่าคนนะครับคนสมัครจริงๆ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย กว่านะครับแต่เราคาดว่า ก็อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีได้มีส่วนร่วมถึงท่านไม่ได้สมัครนะครับท่านก็สามารถมาร่วมได้โดยสวมเสื้อสีเหลืองนะครับหรือสีขาวนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมในวันที่ สามสิบตุลานะครับ
ค่ะ
เรียนเพิ่มเติมนะครับกิจกรรมที่เราสามารถที่จะร่วมได้โดยที่อาจจะไม่ไม่ต้องมาที่ศาลากลางวันที่ สามสิบ ก็คือการสะสมแคลอรี่นะครับอันแรกที่คุณหมอพูดไปแล้วคือกิจกรรมสะสมแคลอรี่ผ่านแอป
ค่ะ
ซี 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 เริ่มมาแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับก็จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ ตุลาอันนี้ก็จะมีการการมอบโล่รางวัลจากรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาสำหรับ ห้า ห้าลำดับแรกนะครับของจังหวัดทั่วไปเนี่ยเขาแบ่งเป็นจังหวัด
ค่ะ
กีฬาคือ Sport City มีอยู่ สิบหก จังหวัดที่ประกาศเป็น Sport City นะครับของเราอยู่ในกลุ่ม หกสิบเอ็ด จังหวัดนะครับก็แข่งกันใน หกสิบเอ็ด จังหวัดนี่นะครับถ้ามีคนสมัครมากเป็น หนึ่งถึงห้า ก็จะได้รับโล่จากรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับหรือถ้ามีการออกกำลังกายโดยสะสมแคลอรี่และรายงานผ่านแอป
ค่ะ
ที ซี เนี่ยหนึ่งในห้าก็จะได้โล่จากรัฐมนตรีท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนี้ประเภทจำนวนคนสมัครเราสมัครไปแล้วสามร้อยกว่าคนนะครับถึงเมื่อวานนะครับอยู่ลำดับที่หกนะครับ
ค่ะ
ถ้าขึ้นมาอีกลำดับหนึ่งก็จะได้โล่แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนประเภทการออกกำลังกายและรายงานสะสมแคลอรี่ตอนนี้เราอยู่ประมาณเกือบหกล้านแคลอรี่นะครับก็อยู่ที่ห้า
ค่ะ
ยังอยู่ในเส้นทางทั้งสองประเภท ยังอยู่ในเส้นทางที่จะที่จะได้รับโล่จากรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับ และอีกออกกำลังกายสะสม โดยผ่านแอปก้าวท้าใจนะครับก้าวท้าใจอันนี้ก็จะมีการประกวดหรือแข่งขันกันในระดับเขตสุขภาพเราอยู่ในเขตสุขภาพที่ห้านะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะได้รับโล่จากรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ประเภท
ค่ะ
รวมกับเขตสุขภาพที่ห้านะครับทั้งทั้งประเภท จำนวนคนที่สมัครแล้วก็จำนวนแคลอรี่นะครับเอาไปรวมคะแนนอื่นๆด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นแอปที่เข้าเยี่ยมชม นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองหรือป้องกันอัมพาตนี้นะครับ ซึ่งจะพิธีทำพิธีเปิดที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ สิบโมงครึ่ง หลังจากนั้นก็ มีแอปเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้แอปยังยังยังไม่ได้แจ้งเป็นทางการคาดว่าวันนี้จะแจ้งเป็นทางการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนเข้าไปเยี่ยมชมผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็จะสะสมคะแนนเช่นเดียวกันเพื่อรับรางวัลนะครับ ในของรัฐมนตรีสาธารณสุขนี่จะมอบในนามเขตสุขภาพแต่รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยก็จะมอบในนามจังหวัดนะครับประเภท การจัดกิจกรรมทุกอย่างรวมกันออกมาเป็นคะแนนแล้วก็หนึ่งในสามก็จะได้รับรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในนามจังหวัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เรามีกิจกรรมที่ให้คนออกมาออกกำลังกายพร้อมกันนะครับในวันที่สามสิบตุลาทั้งศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็พร้อมกันทั่วประเทศ และกิจกรรมให้คนออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านเดินวิ่งปั่นหรือกิจกรรมอย่างอื่นแล้วก็รายงานผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีรางวัลให้นะครับทุกกิจกรรมครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านใดไม่สะดวกที่จะมาร่วมกิจกรรมในสถานที่ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้ค่ะ ทีนี้ค่ะท่านรองนายแพทย์คะ เรื่องของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคสโตรกเนี่ยค่ะ ในกิจกรรมตรงนี้ สัญญาณไหนที่จะเป็นสัญญาณเตือนว่าเราเข้าข่ายโรคนี้คะ
ครับก็สาระสำคัญของโครงการนี้นะครับก็คือการป้องกันและก็ การให้ความรู้นะครับการเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกให้แก่ประชาชนด้วยนะครับความสำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยก็ทั้งเรื่องของสังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ
และก็การที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงโรคอ้วนรวมทั้งโรคอื่นๆนะครับที่อาจจะมีผลเช่นโรค
ค่ะ
เครียดนะครับหรือว่าการเป็นโรคหัวใจบางอย่างโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งทำให้โอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองอุดตันได้นะครับความสำคัญก็คือว่ากลุ่มเสี่ยงนะครับที่ท่านมีโรคเหล่านี้นะครับก็ต้องคอยสังเกตอาการตัวเองนะครับว่าจะมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองอุดตันหรือเปล่านะครับซึ่งอาการสำคัญเนี่ยก็คือว่ากลุ่มโรคนี้เป็นโรคเฉียบพลันนะครับคือ
ค่ะ
อยู่ดีก็เป็นทันทีบางทีเช้าๆสบายดีอยู่สายๆมีอาการหรือว่าตื่นนอนมาก็เป็นอะไรอย่างนี้นะครับอาการที่สำคัญนะครับที่จะต้องสังเกตนะครับก็คือเรื่องของหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว
ค่ะ ค่ะ
นะครับพูดไม่ชัดนะครับมีแขนขาอ่อนแรงการทรงตัวเสีย นะครับรวมถึงการหมดสติเฉียบพลันนะครับซึ่งอาจจะเกิดได้ในบางกลุ่มนะครับความสำคัญก็คือว่าถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับปัจจุบันเนี่ยการรักษานะครับถ้ารักษาทันท่วงทีนะครับก็จะสามารถรักษาให้หายหรือว่าอาการนั้นไม่มีได้นะครับก็คือการลดความพิการจากอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้นะครับก็คงจะต้องรีบแจ้งระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินนะครับหรือเบอร์หนึ่งหกหกเก้านะครับซึ่งระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินให้ความสำคัญกับโรคนี้นะครับก็จะรีบรับท่านที่มีอาการนะครับเข้าสู่ระบบการรักษาในโรงพยาบาลให้ทันท่วงทีครับอันนี้ก็คือความสำคัญนะครับแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือการป้องกันนะครับการออกกำลังกายนะครับก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
วิธีการป้องกันที่ดีอันหนึ่งนะครับก็คือลดเรื่องของความเสี่ยงจากโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงโรคอ้วนแล้วก็ลดความเครียดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่นำสู่การป้องกันโรคหลอดเลือดสมองด้วยครับ
ค่ะ ในส่วนนี้สำหรับผู้ที่มีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้นี่คือไม่จำกัดอายุเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราก็พบว่าคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็อายุน้อยลงนะครับก็อาจจะเป็นจากปัจจัยเรื่องอาหารปัจจัยเรื่องความอ้วนการสูบบุหรี่การขาดการออกกำลังกายครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยการพิการหรือถึงเสียชีวิตได้ตั้งแต่อายุน้อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เลยทางรัฐบาลและก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับที่จะส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ในการดูแลตนเองและก็ป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างกิจกรรมที่ทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวนะคะ รวมถึงทางด้านของรองนายแพทย์ได้กล่าวไว้ว่าจะมีการเปิดในเรื่องของนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โรคนี้นะคะ ที่โรงพยาบาลพหลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะ เวลา สิบโมง ใช่ไหมคะ ที่การเปิด
ใช่ครับ
สิบโมงครึ่งครับ
นิทรรศการ ก็สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลกันได้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ทีนี้ในส่วนของวันจัดกิจกรรมวันที่ สามสิบ ตุลาคม อย่างที่ท่านรองได้กล่าวไว้ว่ามีเส้นทางในการเดินการปั่น เรามีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้ว ทีนี้ในส่วนของผู้ที่อยู่ในพื้นที่รอบนอกล่ะคะท่าน มีการปิดเส้นทางการจราจร หรือว่ามีการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ทำงานโดยปกติอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับในวันที่ สามสิบ ตุลานะครับตรงกับวันเป็นอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะกระทบกับคนที่ ทำงานประจำน้อยนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการแต่ก็ส่วนหนึ่งก็พี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างเส้นทางอาจจะมีการกระทบบ้าง แต่กิจกรรมเราเริ่มแต่เวลาประมาณตีห้านะครับมีการทำพิธีนะครับแล้วก็มีการวอร์มนะครับปล่อยตัวชุดแรกก็คือชุดที่วิ่งสิบกิโลประมาณหกโมงนะครับซึ่ง
ค่ะ
ได้จากการประชุมนะครับคาดว่า ชุดที่วิ่งสิบกิโลเนี่ยใช้เวลาประมาณทักชั่วโมงครึ่งไม่เกินสองชั่วโมงนะครับก็ก็จะเข้าสู่ศาลากลางนะครับจุด
ค่ะ
สตาร์ทกับจุด finish นี่จุดเดียวกันนะครับ ส่วนชุดที่เดิน สามจุดแปด กิโลก็น่าจะใช้เวลาประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมง รวมแล้วนะครับเวลาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมนะครับที่อาจจะกระทบกับการจราจรนี่ก็น่าจะไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็ปิดเส้นทางในขณะที่มีการวิ่งทางที่วิ่งนะครับเราใช้ตำรวจทางหลวงด้วยตำรวจ ภูธรของจังหวัดกาญจนบุรีครับในการที่จะดูแลความปลอดภัยและปิดการจราจรนะครับในเส้นทางที่เป็นเส้นทางวิ่งนะครับ ในชุดที่วิ่งก็จะมีทั้งรถพยาบาลนะครับเป็นจุดๆแล้วก็ตามตาม คณะที่วิ่งด้วยนะครับทั้งชุดที่เดินนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่อง การจราจรก็ดีนะครับในเรื่องการอำนวยความสะดวกเส้นทางผ่านนะครับเราจะมีมีขอความร่วมมือจากเทศบาลนะครับในที่มีห้องน้ำเส้นทางผ่านมีอยู่
ค่ะ
สองสาม จุดนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกกับกับนักวิ่งและก็คนที่ร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการอำนวยความสะดวกนะครับ เอ่อเราก็เตรียมความพร้อมเพื่อให้คนที่มาร่วมกิจกรรมได้มีความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ สำหรับผู้ที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ ท่านรองนายแพทย์คะ ถ้าจะมาหน้างานต้องมาตั้งแต่กี่โมงเพื่อที่จะเริ่มลงทะเบียนและลงทะเบียนตรงจุดไหนได้คะ
ครับก็คือที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับก็อาจจะมีทั้งเรื่องของการ warm up นะครับการเตรียมความพร้อมร่างกายต่างๆนะครับแล้วสตาร์ตตามระยะครับก็คือเราจะปล่อยกลุ่มวิ่งก่อนนะครับประมาณหกนาฬิกานะครับจากนั้นก็จะปล่อยกลุ่มเดินครับก็ประมาณหลังจากการสักห้านาทีสิบนาทีครับ
ค่ะ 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 สำหรับรางวัลล่ะคะ สำหรับผู้ชนะการแข่งขันแต่ละประเภทมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จะเป็นรางวัลสำหรับผู้ เดินนะครับและก็รางวัลสำหรับผู้เข้าแข่งขันวิ่งนะครับในห้าอันดับแรกนะครับแยก ชายหญิงนะครับรางวัล
ค่ะ
กลุ่มละห้ารางวัลครับอันดับหนึ่งถึงห้าครับก็จะมีถ้วยรางวัลให้ครับแต่ว่าทุกท่านที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับถ้าเข้าเส้นชัยได้ก็จะมีเหรียญรางวัลนะครับว่าเป็นที่ระลึกว่าเราสามารถพิชิตการวิ่งครั้งนี้นะครับก็สามารถรับเหรียญที่ระลึกได้ครับของโครงการนี้ครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้ทั้งรางวัลด้วยนะคะ เป็นของที่ระลึกกลับไปค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคะ ท่านคาดว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่กาญจนบุรีได้อย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับการจัดกิจกรรมนะครับเป็นการจัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับคนที่วิ่งส่วนใหญ่ก็จะวิ่งในจังหวัดตัวเองนะครับแต่ว่าจังหวัดกาญจนบุรีอาจจะพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับถือโอกาสมาวิ่งแล้วก็มาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่มาวิ่งที่จังหวัดก็เคยจัดมานี่ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
คนต่างจังหวัดมาวิ่งบ้านเรามาเที่ยวบ้านเราผมก็คิดว่าก็จะเป็นการมาจับจ่ายใช้สอยนะครับทำให้เศรษฐกิจในบ้านเราดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ใน ปีหน้านะครับจังหวัดกาญจนบุรีนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับจะจัดในเดือนสิงหา
ค่ะ
นะครับในส่วนของ กีฬาคนพิการนะครับก็จะจัดในเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้น ก็ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสในการออกกำลังกายในการกีฬานะครับซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ย มีมี แนวความคิดนะครับว่าจะประกาศเป็นจังหวัด กีฬานะครับ Sport City
ค่ะ
หรือ Sport Tourism นะครับเพราะฉะนั้น การวิ่งครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างกระแสนะครับให้ให้คนจังหวัดกาญจนบุรีได้ตื่นตัวในการเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด และกีฬาคนพิการครั้งที่ สามสิบแปด ในปีหน้าที่จะมาถึงซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในการจัดกีฬาต่างๆนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะครับมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ มาใช้บริการต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรีคิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นครับ
ค่ะ ท่านรองนายแพทย์คะอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งสำหรับเรื่องของการให้ความสำคัญกับการรักษาสุขภาพค่ะท่านค่ะ
ครับ ในเรื่องของ โครงการนี้นะครับให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับก็ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งนะครับในการส่งเสริมสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงนะครับนอกจากป้องกันเรื่องของโรคหลอดเลือดนะครับให้ ป้องกันโรคหลอดเลือดสมองที่เรียกว่าสโตรกนะครับเรื่องของโรคหัวใจนะครับรวมไปถึงโรคทางสุขภาพจิตนะครับการออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยและก็สุขภาพจิตแข็งแรงด้วยนะครับนอกจากนั้นในช่วงนี้นะครับหลังจาก ฝนตกหนักเหมือนกันนะครับเรื่องน้ำท่วมนะครับก็อาจจะทุเลาไปแล้วนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับนั้นการดูแลรักษาร่างกายให้อบอุ่นนะครับการป้องกันโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเสี่ยงต่างๆการติดเชื้อโดยเฉพาะยิ่งโรคทางเดินหายใจนะครับก็ยังมีความสำคัญนะครับแม้ว่าโรคโควิดอาจจะลดความรุนแรงไปแล้วนะครับแต่ว่าโรคตามฤดูกาลก็ยังมีอยู่นะครับก็ฝากให้ประชาชนนะครับดูแลเรื่องของความอบอุ่นนะครับถ้ายังไม่ได้รับวัคซีนที่สำคัญโควิดถ้ายังไม่ได้รับเข็มที่สามนะครับก็แนะนำให้มารับได้นะครับที่สถานพยาบาลทุกแห่งนะครับของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านค่ะ ได้เชิญชวนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เชิญท่านรองผู้ว่าได้เลยค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้ร่วมกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นนะครับป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด นะครับซึ่งท่านเลือกที่จะร่วมกิจกรรมได้หลายหลายกิจกรรมนะครับถ้าท่านไม่สะดวกที่จะมาในวันที่ สามสิบ ก็ขอเชิญท่านได้ร่วมกิจกรรมท่านออกกำลังกายอยู่ที่บ้านโดยการเดินการวิ่งนะครับหรือกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ย แล้วก็อยากให้ท่าน ได้ รายงานนะครับในการออกกำลังกายผ่านแอป ที ที ซี ซึ่งเขาเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ สามสิบ นี้นะครับแล้วก็จะเปิดอีกแอปหนึ่งก็คือก้าวท้าใจจะเริ่มให้สะสมแคลอรี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เพราะฉะนั้นอันนี้ท่านอยู่ที่บ้านท่านก็ร่วมกิจกรรมได้นะครับและเป็นการสร้างกระแสนะครับ
ค่ะ
ก็คงไม่ใช่จบแค่วันที่ สามสิบ ครับหลังจากนี้ไปเจตนาหรือวัตถุประสงค์จริงก็คือให้พี่น้องนะประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะครับหรืออัมพาตนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ประการที่สองนะครับท่านไม่สามารถที่จะมาในวันที่ สามสิบ ได้ท่านก็เข้าไป เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็ นิทรรศการเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองที่จัด ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะครับท่านแต่ท่านสามารถที่จะใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ
ค่ะ
เข้าไปดูรายละเอียดในกิจกรรมได้นะครับโดยเฉพาะ บุคคลที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะอย่างอสมนะครับท่านมีหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำนะครับ คนที่ท่านดูแลรับผิดชอบเนี่ยนะครับเวลา ทำยังไงถึงจะป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้หรือเวลาเกิดขึ้นมาทำยังไงถึงจะให้ถึงการรักษาโดยรวดเร็วนะครับเพื่อจะได้แนะนำแม้แต่ เด็กๆเยาวชนบางทีคนสูงอายุอาจจะไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะครับก็เข้าไปดูนิทรรศการได้นะครับเพื่อจะได้แนะนำหรือบางทีมีคนในครอบครัวได้ได้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาท่านจะได้ดูแลรักษาได้อย่างถูกวิธีและรวดเร็วนะครับเพราะนั้นก็
ค่ะ
เชิญชวนทุกท่านนะครับหนึ่งออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องอยู่ที่บ้านแล้วก็อยากให้ท่านช่วยรายงานผ่านแอปเพื่อจะได้จังหวัดเรานะครับ ตอนนี้อยู่ในเส้นทางที่จะได้รับโล่รางวัลอยู่นะครับอาจจะเป็นเป็นสร้างกระแสให้คนในจังหวัดกาญได้รักการออกกำลังกายแล้วก็เป็นจังหวัดกีฬากีฬาเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ถ้าท่านมาได้นะครับวันที่ สามสิบ ท่านสมัครแล้วหรือท่านที่ยังไม่ได้สมัครก็มาร่วมกิจกรรมที่หน้าศาลากลางประมาณเริ่มประมาณตีห้าครับ
ค่ะ เชิญท่านรองนายแพทย์ค่ะ เชิญชวนมาร่วมกิจกรรมหน่อยค่ะ
ครับกิจกรรมนี้นะครับอย่างที่เรียนนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาก็จะมีนิทรรศการที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะครับเพื่อให้ความรู้ในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองและสามารถจะดูผ่านแอปพลิเคชันหรือยิง คิว อาร์ Code นะครับสามารถดูได้นะครับเพื่อให้เรามีความรู้ในการดูแลตนเองนะครับเพื่อส่งเสริมสุขภาพและก็ป้องกันตนเองไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองครับและก็ในวันที่ สามสิบ ตุลานะครับคณะผู้จัดงานนะครับก็มีความพร้อมนะครับในเรื่องของการดูแลระบบการแข่งขันนะครับการดูแลเรื่องความปลอดภัยด้านสุขภาพต่างๆนะครับเพื่อให้ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ สามารถวิ่งได้เดินได้นะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ และก็ส่งเสริมสุขภาพจริงๆ และก็ไม่จบเฉพาะแค่วันนี้นะครับ ก็ส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชาวกาญจนบุรีและก็คนไทยทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็เรียกว่าเรื่องของการรักษาสุขภาพนะคะไม่ได้จัดเพียงแค่วันเดียวนะคะเรารักษาสุขภาพกันได้ตลอดชีวิตเลยนะคะซึ่งท่านใดที่ถ้าสะดวกนะคะก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมกันได้สามสิบตุลาคมนี้ที่ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือสะดวกผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะก็สามารถดาวน์โหลดมาร่วมกิจกรรมกันได้กับกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาญจนบุรีนะคะมาร่วมกันออกกำลังกายและมาชมวิวทิวทัศน์ที่สวยๆในบ้านเรานะคะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะที่นำกิจกรรมและโครงการดีๆมาพูดคุยกับเราในรายการกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาค่ะขอบพระคุณค่ะ
ดีครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วนะคะสามสิบตุลาคมนี้ไปพบกันที่ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีไปร่วมกันส่งเสริมให้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นจังหวัดแห่งกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะดิฉันพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ